เชิญร่ำสุรา ตอนที่หนึ่ง ภายในคุกหลวงมีเสียงคนผู้หนึ่งพูดขึ้นว่า เจี้ยนซินอ๋อง เสิ่นเว่ย พ่ายศึกที่แม่น้ำฉาสือในตงเป่ย แนวป้องกันตงโจวถูกข้าศึกยึดครอง ทหารสามหมื่นนายถูกฝังเป็นในหลุมยุบฉาสือ เจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น เหตุใดมีเพียงเจ้าคนเดียวที่รอดชีวิต เพราะเสิ่นเว่ยสมคบกับพวกเปียนซาสิบสองเผ่า จึงมีใจยกจงปั๋วหกโจวให้กับข้าศึก คนผู้นี้คือจี้เหลย เป็นองครักษ์เสื้อแพร ผู้สอบสวนเสิ่นเจ๋อชวน และนำเอกสารสารภาพมาวางบนโต๊ะอย่างแรง ตะโกนว่า พวกเจ้าคิดจะประสานในนอกตีนครชี่ตูให้แตก ดังนั้นทหารม้าเปียนซาจึงไม่สังหารเจ้าใช่หรือไม่ เสิ่นเจ๋อชวนในอายุสิบห้าปีได้ตอบกลับไปอย่างมึนงง ไม่ ไม่ใช่ จี้เหลยก็ได้ตะโกนเสียงดังอีกครั้ง เสิ่นเว่ยฆ่าตัวตายด้วยกลัวความผิด หลักฐานที่เขาสมคบข้าศึก องครักษ์เสื้อแพรได้มอบหลักฐานทั้งหมดให้ฝ่าบาทแล้ว เจ้ายังกล้าปากแข็งอีกหรือ ช่างดื้อรั้นไม่รู้ผิดชอบโดยแท้ เจ้าบอกว่าเมื่อคืนเจ้ารอดชีวิตออกมาจากหลุมยุบฉาสือได้ เพราะพี่ชายเจ้าช่วยเจ้าเอาไว้ ใช่หรือไม่ เจ้าโกหก แล้วผู้สอบสวนก็หยิบคำสารภาพขึ้นมา พี่ชายเจ้าคือเซินโจจี้ บุตรชายสายตรงคนโตของเจี้ยนซินอ๋อง ก่อนหน้านี้เขาทิ้งทหารสามหมื่นนายไว้ที่หลุมยุบฉาสือ จากนั้นพาทหารใกล้ชิดหลบหนีไปคนเดียว แต่กลับถูกทหารม้าเปียนซาคล้องด้วยเชือกแล้วใช้ม้าลากไปบนทางหลวง ริมแม่น้ำฉาสือจนตาย พวกเปียนซาสิบสองเผ่า ฝังเป็นทหาร เขาตายไปแล้ว ไม่มีทางช่วยเจ้าได้ เซินเจ๋อชวนตอนนี้เหมือนคนเสียสติ สมองมึนงง ฟังอะไรไม่เข้าใจทั้งนั้น พูดออกมาว่า ไม่ ข้า พี่ชายข้า ผู้สอบสวนจึงพูดขึ้นมาว่า เจ้าเข้ามาในคุกหลวงของพวกเรา ข้าเห็นว่าเจ้าอายุยังน้อย ดังนั้นจึงไม่ได้ลงโทษสถานหนัก แต่ในเมื่อเจ้าไม่รู้ดีชั่วเช่นนี้ ก็อย่าหาว่าพวกเราใจไม้ไส้ระกำก็แล้วกัน แล้วก็เรียก เด็กๆ ลงทัณฑ์ พวกลูกน้องก็มาหิ้วปีกเซินเจ๋อชวนไป พร้อมกับพูดว่าขอรับใต้เท้า ใจร้ายกับเด็กมากๆเลย ผู้สอบสวนก็พูดตามหลังอีก ถ้าหากเจ้าเอาความดึงดันนี้ไปใช้ในสนามรบ วันนี้พวกเจ้าสกุลเซินก็คงไม่ต้องเข้ามาอยู่ที่นี่ เซินเจ๋อชวนก็โดนทหารลากไปที่เก้าอี้ลงทัณฑ์ ผู้สอบสวนที่กำลังเกลี่ยฟองน้ำชา จิบน้ำชาอย่างใจเย็น ก็พูดขึ้นอีก ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง เซินเว่ยสมคบข้าศึก ทรยศแผ่นดินใช่หรือไม่ แต่เซินเจ๋อชวนก็ไม่ยอมรับ ยังตะโกนต่อไป ท่ามกลางการลงทัณฑ์ เซินเว่ยไม่ได้สมคบข้าศึก ผู้สอบสวนยังคงพูดต่อ ศึกที่แม่น้ำฉาสือ แพ้ก็เพราะเซินเว่ยรับมือข้าศึกอย่างประมาท หลังจากที่พ่ายแพ้ศึกที่แม่น้ำฉาสือ ต้วนโจวยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์ แต่เขากลับถอยทัพโดยไร้สาเหตุ จงปัว หกโจว โลหิตไหลนองเป็นสายน้ำ ประชาชนหลายหมื่นในเมือง ต้องตายอยู่ภายใต้ดาบโค้งของพวกเปียนซา เซินเว่ยนำกำลังถอยลงใต้ สงครามที่เติงโจวนับว่าประหลาดที่สุด ทหารรักษาการชื่อจิ้น ในมณฑลชี่ตง อุตส่าห์เดินทัพข้ามหอประตูเทียนเฟยมาช่วยแล้ว แต่เขากลับทิ้งโอกาสใช้กลยุทธ์ตีกระหนาบ โยกย้ายทหารม้าหลายพัน ไปคุ้มกันครอบครัวที่จะเดินทางไปเมืองตันเฉิง ทำให้แนวป้องกันเติงโจวถูกทำลาย เช่นนี้ไม่เรียกว่าจงใจหรือ มีภาพของแม่ทัพ สั่งพลทหารว่า เดินทางด้วยความเร็วสูงสุด จะต้องไปให้ถึงสือโจวก่อนรุ่งสาง และรักษาแนวป้องกันสุดท้ายในจงปัว แล้วผู้สอบสวนก็พูดต่อว่า หากไม่เพราะทหารม้าเหล็กหลีเป่ย เร่งเดินทางข้ามแม่น้ำปิงเหอ เป็นเวลาสามวันสามคืน ทหารม้าเปียนซาคงมาจ่ออยู่ที่ประตูเมืองชี่ตูแล้ว ผู้สอบสวนหยิบกระดาษสารภาพและพูดว่า ยอมเป็นสุนัขตัวหนึ่ง ก็ไม่ยินดีเป็นขุนนางจงปัว ครั้งนี้เซินเว่ยกลายเป็นคนบาปของแผ่นดินต้าโจวไปแล้ว เจ้ายังไม่ยอมรับอีกหรือ เจ้าต้องยอมรับเท่านั้น แล้วก็ซัดกระดาษลงบนร่างของเซินเจ๋อชวน ซึ่งตอนนี้สติสัมปชัญญะเลือนลางเหลือเกิน เหงื่อเย็นแตกพลั่ก นอนหมอบอยู่บนม้านั่งยาว มองคำให้การที่กระแทกศีรษะด้านหลังของเขา ลากเขาออกไป แล้วจับตามองไว้ให้ดี ลูกน้องก็ขานรับ ขอรับใต้เท้า สติการรับรู้ของเซินเจ๋อชวนพร่าเลือน ท่ามกลางสายลม เขาเหมือนกลับไปอยู่ในหลุมยุบอีกครั้ง ท่ามกลางคนตายเบียดเสียดกันหนาแน่น มีพี่ชายบดบังศีรษะของเขาไว้ เซินเจ๋อชวนเรียก พี่ชาย ข้ากลัวเหลือเกิน คนที่ถูกเรียกนั้นคือจี้มู่ ปลอบน้องชายว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ พี่มีสามเสียนหกกร จี้มู่พยายามเค้นรอยยิ้มอย่างยากลำบาก พี่แข็งแรงประหนึ่งผนังทองกำแพงเหล็ก อดทนหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้ว อดทนจนกว่า ทหารกองหนุนจะมาถึง ถึงเวลา พี่จะกลับบ้านพร้อมเจ้า ไปรับท่านพ่อท่านแม่ พี่ยังต้องไปหาพี่สะใภ้ของเจ้า หิมะปกคลุมร่างของจี้มู่ ที่พูดด้วยเสียงแผ่วเบา ดี ของข้า เซินเจ๋อชวนก็ร้องไห้ออกมา ข้าจะเอาเงินของข้าให้พี่ชาย ให้พี่ชายแต่งภรรยา แต่จี้มู่นั้นเงียบสนิท เหมือนฟังเขาพูดจนเบื่อ แล้วผล็อยหลับไปอย่างห้ามไม่อยู่ เซินเจ๋อชวน ก็เรียกอีกครั้ง พี่ชาย ข้าจะแบกท่านออกไป แต่ว่าจี้มู่นั้นยังยิ้มและตอบเสียงแหบแห้ง พี่เดินไหว เซินเจ๋อชวนก็ถามอีก พี่ชาย พวกเขายิงธนูมา ท่านถูกลูกธนูยิงหรือ แต่จี้มู่นั้นก็ตอบ เปล่า ยังคงกอดทับเซินเจ๋อชวนเอาไว้ แล้วตอบว่า พวกหัวโล้นเปียนซายิงธนูไม่แม่น เซินเจ๋อชวนพยายามเช็ดหน้าและพูดต่อ อาจารย์หญิงห่อเกี๊ยวไว้ รอข้ากับท่าน กลับไปเมื่อไหร่ พวกเรากินกันหลายๆชามเลยนะ จี้มู่ถอนหายใจ พูดว่า พี่กินช้า เจ้า อย่าแย่ง พี่ เมื่อพูดจบ จี้มู่ก็หลับตาลง เซินเจ๋อชวน เรียกด้วยความตกใจ พี่ชาย พร้อมกับพยายามเอาตัวเองออกมา จากกองทหารที่ตายทับถมกันอยู่ เรียกอีกครั้ง พี่ชาย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ พี่ชาย แต่เมื่อเซินเจ๋อชวนลากร่างของตัวเองออกจากใต้ร่างของจี้มู่ได้สำเร็จ ก็เห็นว่าที่หลังของจี้มู่นั้นเต็มไปด้วยก้านธนู ดูเหมือนเม่นที่ขดตัว เซินเจ๋อชวนเรียกอีกครั้ง พี่ชาย อาจารย์หญิง อาจารย์หญิงได้ทำเกียวเอาไว้ พร้อมกับร้องไห้น้ำตาไหลพราก น้องดูน่าสงสารมาก แต่ก็ยังคงงดงาม พูดต่อว่า ตอนนี้กำลังรอพวกเราให้กลับบ้าน แล้วน้องก็ตะโกนเสียงดัง พี่ชาย สภาพแบบนี้ดูแล้วก็น่าสยดสยองอยู่ ลองคิดถึงว่าเด็กตัวแค่นี้ต้องมาเผชิญอะไรที่ทำร้ายร่างกายและจิตใจขนาดนี้ จะทนไหวได้อย่างไร กลับมาที่คุกหลวง เซินเจ๋อชวนสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เริ่มหายใจไม่ออก เชือกตรงข้อมือรัดแน่น แล้วยังถูกกระสอบดินตรึงบนร่าง คิดในใจ นี่คือกระสอบดินกดทับ ที่ถูกใช้บ่อยครั้งในคุก เอาไว้รองรับนักโทษที่ไม่อยากให้รอดชีวิตโดยเฉพาะหรือมีคนอยากฆ่าข้า เจอฉากเครียดหายใจไม่ออกกันมาแล้ว มาผ่อนคลายกันบ้างสักนิดหนึ่งกับละครโรงเล็ก หมาป่าเซียวฉือเย่ ร้อง หลานโจว หลานโจว วันนี้เจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะ จิ้งจอกเซินเจ๋อชวน ร้อง ข้าไม่ได้ลืมอะไร ทำไมหรือ แล้วหมาป่าเซียวฉือเย่ ก็ทำหน้าหมาหงอย จิ้งจอกเซินเจ๋อชวนเห็นแล้วก็พอใจมาก จิ้งจอกเซินเจ๋อชวน ร้อง แบบนี้ พอใจหรือยัง แล้วก็จุ๊บเจ้าหมาป่า ตอนนี้เจ้าหมาป่ากลายร่างเป็นหมาป่า กระโจนเข้าใส่จิ้งจอก เรียก หลานโจว มาต่อกันที่ตอนที่สอง เสิ่นเจ๋อชวนพลันสะดุ้งตื่น พบว่าข้อมือทั้งสองถูกมัดไว้แน่น บนร่างมีกระสอบผ้าป่านบรรจุดินกดทับอยู่ เขาเริ่มหายใจลำบากมากขึ้นทุกที คิดในใจ ไม่ได้ ข้าจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ ข้าอยากมีชีวิตอยู่ เขาเหยียบมุมซ้ายของเตียง ไม้กระดานตรงนั้นก็ถูกแมลงแทะจนผุแล้ว เขาออกแรงทั้งหมดกระทืบเท้าลงไป แม้แข้งขาไร้เรี่ยวแรง ยังคงคิดในใจ ข้าอยากมีชีวิตอยู่ เสิ่นเจ๋อชวนกระแทกไม้กระดานบนเตียงอย่างแรง ในที่สุดไม้กระดานก็ถูกกระทืบจนหักครึ่งหนึ่ง ร่างของเขาไถลลงไปข้างล่าง กระสอบดินเลื่อนตกลงไป เขาเหมือนคนที่โผล่พ้นน้ำ ร่างร่วงลงบนพื้น หอบหายใจคำโต ส่วนเจ้าหน้าที่นั้นก็ตะโกนเข้ามา เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ดึกดื่นเที่ยงคืน เจ้าก็ยังอยู่ไม่สุข แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้น ผู้บังคับบัญชาต้องการสืบสวนนักโทษ เสิ่นเจ๋อชวน พาตัวไปเดี๋ยวนี้ ณ โถงสอบสวนคุกหลวง เรียนใต้เท้า นักโทษเสิ่นเจ๋อชวนมาถึงแล้ว พ่อบุญธรรม นี่ก็คือทายาทที่เหลืออยู่ของเจี้ยนซินอ๋องเสิ่นเว่ย จี้เหลย ที่รับบัญชาสอบสวนนักโทษตลอดหลายวันที่ผ่านมา พร้อมกับส่งถ้วยน้ำชาให้กับพันหรูกุ้ย ซึ่งเป็นขันทีสูงวัย หน้าขาวปราศจากหนวดเครานั่งอยู่บนเก้าอี้ บนศีรษะสวมหมวก และเขายังมีตำแหน่งสูงสุดในฐานะขันที ซึ่งมีความใกล้ชิดกับจักรพรรดิมากที่สุด และเขาจะเป็นผู้สอบสวนในวันที่สองนี้ พันหรูกุ้ยก็พูดขึ้นว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ หลังจากสอบสวนมาจนหลายวันแล้ว ยังไม่ได้ข้อสรุป จี้เหลยเหงื่อซึมบริเวณขมับ พูดต่อไปด้วยสีหน้าดูเกรงกลัวว่า เจ้าเด็กหนุ่มผู้นี้หยิ่งผยองและสับสนตอนกลับมาจากจงปัว และปฏิเสธไม่ยอมอธิบายอะไรทั้งสิ้น ลูกไม่กล้าลงมือส่งเดช หากลงทัณฑ์อย่างไม่รู้หนักเบาจนตายไป คดีเสิ่นเว่ยย่อมเป็นคดีค้างไปไม่มีข้อสรุป พันหรูกุ้ยก็พูดขึ้น ช่างเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้ามีความลำบากใจ จัดการเขาให้สะอาดเรียบร้อย เนื้อตัวสกปรกแบบนี้จะเข้าเฝ้าฝ่าบาทได้อย่างไร ทหารก็ลากเซินเจ๋อชวนออกไป ในที่สุดพันหรูกุ้ยก็รับน้ำชามาจากจี้เหลย พร้อมพูดว่า นี่คือทายาทที่เหลือของสกุลเซินจริงๆหรือ จี้เหลยก็รีบตอบ ใช่แล้วขอรับ เขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากหลุมยุบฉาสือ รัชทายาทเซียวแห่งหลีเป่ยจับกุมเขาได้ด้วยตัวเอง และขังเอาไว้ที่รถนักโทษของทหารม้าเหล็กหลีเป่ยตลอดเวลา ระหว่างทางไม่มีผู้ใดแตะต้องทั้งสิ้น พันหรูกุ้ยก็พูดขึ้น รัชทายาทเซียวเป็นคนรอบคอบ เขาช่วยเจ้าเศษเดนี่และนำกลับมาเมืองหลวงแบบมีชีวิต แต่ว่าเซินเว่ยสมคบคิดกับศัตรู ข้าคิดว่าเขาไม่สามารถหลีกพ้นข้อหานี้ได้ รอดูว่าฝ่าบาทจะจัดการกับเขาอย่างไร ณ ตำหนักหมิงหลี่ ทูลฝ่าบาท ข้าน้อยได้นำตัวนักโทษมาแล้วพะยะค่ะ แล้วก็มีเสียงดังขึ้น นำตัวเข้ามา ผู้สอบสวนจี้เหลย สอบสวนเขามาหลายวัน ยังไม่ได้ความกระจ่างอีกหรือ จี้เหลยโขกศีรษะกับพื้น ทูลฝ่าบาท เจ้าเด็กคนนี้ พูดจาวกวนไปมา เรื่องที่รับสารภาพตลอดหลายวันนี้ มีความขัดแย้งมากมาย ล้วนมิอาจเชื่อถือได้พะยะค่ะ จักรพรรดิเสียนเต๋อ นาม หลี่จ้วนอิน ก็ไอไปด้วยพร้อมตรัสสั่งว่า ส่งคำให้การของเขาขึ้นมา จี้เหลยก็รับคำทันที และนำกระดาษคำให้การส่งถึงมือของขันที และส่งต่อให้กับจักรพรรดิ พร้อมพูดว่า ฝ่าบาททรงทอดพระเนตรพะยะค่ะ จักรพรรดิเสียนเต๋ออ่านดูรอบหนึ่ง แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากไอด้วยตัวเอง เอ่ยเสียงขรึม ทหารสามพันนายตายอยู่ในหลุมยุบ หากเซินเว่ยไม่ตาย ประชาชนย่อมโกรธแค้น และรับสั่งว่า เงยหน้าขึ้น เซินเจ๋อชวนก็เงยหน้าขึ้น ต้องยอมรับว่าลายเส้นสวยจริงๆ จักรพรรดิเสียนเต๋อมองดูเขาและถามว่า เจ้าคือบุตรชายของเซินเว่ย ทั้งยังเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากหลุมยุบฉาสือ เจ้ามีวาจาใดจะสั่งเสียหรือไม่ เซินเจ๋อชวนก็น้ำตาปริ่ม แต่จักรพรรดิเสียนเต๋อตะโกนออกมา ตอบคำถามของเรา เสิ่นเจ๋อชวนพูดด้วยเสียงสะอื้นและน้ำตาไหลพราก ฝ่าบาท ฝ่าบาท บิดาของข้าทำเพื่อบ้านเมือง เขารู้สึกละอายใจเมื่อพ่ายแพ้ศึก จึงไม่มีหน้าจะพบผู้ใดในจงปัวอีก ดังนั้นเขาจึงเผาตัวเองตายเพื่อรับผิดชอบพะยะค่ะ แต่จักรพรรดิเสียนเต๋อตวาดกลับไป เหลวไหล หากเขามีใจทำเพื่อบ้านเมือง เหตุใดจึงถอยหนีครั้งแล้วครั้งเล่า เสิ่นเจ๋อชวนสะอื้นไห้พูดต่อ บิดาข้าส่งบุตรชายทั้งหมดเข้าสมรภูมิ และพี่ใหญ่ของข้าเสิ่นโจจี้ ถูกชาวเปียนซาใช้ม้าลากไปบนทางหลวงฉาสือจนตาย หากมิได้มีใจภักดี จะทำถึงขนาดนี้ได้อย่างไรพะยะค่ะ จักรพรรดิเสียนเต๋อทรงกริ้วและพูดต่อ เจ้ายังกล้าพูดถึงสงครามที่ฉาสืออีกหรือ ส่วนโจจี้หนีศึกกลางคัน ความผิดมิอาจอภัยได้ แต่เสิ่นเจ๋อชวนก็เงยหน้ามองจักรพรรดิเสียนเต๋อ น้ำตาไหลรินอย่างกระสายน้ำ ตอบกลับว่า สงครามที่แม่น้ำฉาสือ โลหิตไหลนองเป็นสายน้ำ พี่ใหญ่ข้าแม้โง่เขลาไร้ความสามารถ แต่ก็ต้านข้าศึกไว้ได้สามวัน ข่าวทางทหารถูกรายงานไปยังชี่ตงและหลีเป่ย หากไม่มีสามวันนี้ แต่จักรพรรดิเสียนเต๋อก็เกรี้ยวกราดขึ้นมา พอได้แล้ว เสิ่นเว่ยโลภมากในชีวิตและกลัวความตาย จนศพของทั้งหกโจวของจงปัวกองอยู่ในแม่น้ำ แต่เจ้ากลับดำเป็นขาว กลับหางเป็นหัว และปฏิเสธที่จะยอมรับมัน จนกระทั่งต้องตาย น่าเกลียดชังยิ่งนัก พันหรูกุ้ย ลากตัวเขาออกไป โบยให้ตายที่ประตูตวนเฉิง พันหรูกุ้ยรับคำสั่งทันที ข้าน้อยน้อมรับพระบัญชา ตอนนี้อีฉันเห็นใจน้องเซินเจ๋อชวนมากเลยค่ะ ตกใจพูดไม่ออก แต่น้องก็ยังคงงามล่มเมือง จบตอนที่สองค่ะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ